วันนี้เรามาอยู่กันกับลำโพงปาร์ตี้สายพันธุ์ใหม่นะฮะ Blaupunkt Groovy และ Blaupunkt Cheery นะฮะสายพันธุ์ใหม่ยังไงนะดูดีไซน์นะครับผมโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะผมไม่มีที่ไหนแน่นอนนะผมก็บอกเลยว่าทั้งสองรุ่นนี้นะฮะมีฟีเจอร์จัดเต็มนะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็ดีไซน์ของเขายังเท่โฉบเฉี่ยวเฟี้ยวไม่เหมือนใครอีกด้วยนะฮะที่สำคัญนะฮะราคาสบายกระเป๋ามากๆอีกด้วยนะครับผมใครกำลังมองหาลำโพงปาร์ตี้นะฮะแนะนำสองตัวนี้เลยเดี๋ยวเราพาไปรับชมฟีเจอร์เจาะลึกแน่นๆในคลิปนี้กันครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ของลำโพงก่อนนะครับที่เราสังเกตเลยอันดับแรกนะฮะก็ตัวด้ามจับของลำโพงนะเรียกว่าออกแบบมา ยกได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะฮะวางไว้ยืดออกมาทิ่มขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าหิ้วง่ายกว่าลำโพงพกพาหลายๆตัวเลยนะฮะก็เป็นดีไซน์แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะฮะรวมถึงรุ่นเล็กก็จะมีวูฟเฟอร์หนึ่งดอกนะครับผม tweeter หนึ่งดอกส่วนรุ่นใหญ่ก็จะมีวูฟเฟอร์สอง tweeter สองอันนี้จะเป็นสเตอริโอนะครับผมสัญญาณซ้ายจะออกลำโพงชุดบนสัญญาณขวาออกลำโพงชุดล่างส่วนตัวนี้จะเป็น mono นะฮะแล้วก็จะมีตัวแผงควบคุมตรงนี้นะฮะก็จะมีเริ่มตั้งแต่ปุ่ม power อ่าเปิดปิดลำโพงนะฮะกดค้างไปแล้วก็ปุ่มใหญ่ๆด้านข้างนะก็จะมีตัวกดปรับแสงไฟนะฮะที่เราสังเกตเห็นด้านหน้าลำโพงก็จะมีตัวไฟวงตรงกลางนะฮะก็สามารถกดจิ้มลงไปได้เลยนะครับผมหนึ่งครั้งจึ๊บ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 ก็สามารถปรับได้ห้ารูปแบบนะผมเดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ดูว่าปรับยังไงได้บ้างนะฮะ แต่ถ้าจะกดปิดไฟนะเราสามารถกดค้างได้เลยนะฮะง่ายๆชิวๆทางขวานะก็จะมีปุ่มเรียกว่าปุ่ม Max Boost นะฮะ Max Boost นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์เอาไว้สำหรับเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเสียงของตัวลำโพงให้เสียงมันดังขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะฮะโดยตัวนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์สำหรับใช้งานกลางแจ้งนั่นเองนะแต่ว่าปุ่มนี้ไม่ได้ใช้งานแค่โหมดกลางแจ้งอย่างเดียวนะฮะก็จะมีฟีเจอร์ตัดเสียงร้องได้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เปิดเพลงผ่านลำโพงตัวนี้ไม่ว่าจะเปิดผ่าน bluetooth นะฮะหรือว่าจะเป็นเสียบ Flash Drive นะครับผม ยู เอส บี Flash Drive Type A ด้านหลังก็มีให้เสียบนะฮะรวมถึงก็ยังจะมีตัว เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมเป็นสายอนาล็อกแล้วก็เสียบฟังกันได้ซึ่งเราสามารถเอาซอสที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเอามากดปุ่ม Max Boost ค้างไว้แล้วก็ถ้าเพลงไหนมีเสียงร้องนะครับผมมันจะตัดเสียงร้องให้อัตโนมัตินะครับซึ่งตัดค่อนข้างเนียนเลยนะผมก็ชอบฟีเจอร์นี้มากๆเลยแล้วก็สำหรับปุ่มต่างๆนะผมก็จะมีทั่วไปนะผมสำหรับการควบคุมเพลงนะฮะ Play Pause เชื่อมต่อ bluetooth นะฮะแล้วก็มีเพิ่มลด volume นะฮะแล้วก็จะมีตัวในส่วนของปรับเสียงเบสของลำโพงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ ดี เอส พี ภายในตัวนะฮะก็สามารถเพิ่มลดเป็น อี คิว เสียงเบสนะผมก็สามารถปรับได้เฉพาะเสียงเบสนั่นเองแล้วก็ก็จะมีอ่าอีกสามชุดนะฮะแต่ตรงนี้เดี๋ยวขออธิบายข้างหลังก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าจากที่กล่าวไปข้างต้นว่าตัวนี้มีทั้ง bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี Input นะฮะแล้วก็ยังจะมีเพิ่มเติมอีกสองอย่างก็คือ กีตาร์ Input แล้วก็ไมค์ Input นะฮะ อันนี้เราสามารถเสียบไมค์สายได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เสียบสายแจ็คกีตาร์เข้าไปที่ช่องหลังลำโพงนะครับผม เสียบพร้อมกันได้เลยเพราะว่ามีมาให้อย่างละหนึ่งช่องนะฮะผมก็ใครอยากจะใช้งานเล่นดนตรีสดนะผมมีตัวนี้ก็สามารถเปิดเล่นกันได้เลยแบบสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็ที่กล่าวไปข้างต้นก็คือปุ่ม สาม ปุ่มข้างบนนะฮะที่เป็น สาม เซตตรงนี้ก็เอาไว้ปรับพวกเอฟเฟกต์จาก Input ข้างหลังนั่นเองนะฮะ ปุ่ม Echo Echo เอาไว้สำหรับ ปรับเป็นเอฟเฟกต์เสียงร้องให้มีความไพเราะยิ่งขึ้นนะผมเป็นการเติมมิติให้กับเสียงร้องจากไมค์ของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ส่วนข้างล่างก็จะเป็นปุ่มสำหรับเพิ่มลด Input นะครับผมเพิ่มลดปริมาณเสียงของกีตาร์ Input แล้วก็ไมค์ Input ใครอยากได้ดังเบาแค่ไหนก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะนอกจากเสียบไมค์สายเสียบแจ็คกีตาร์ได้แล้วนะครับเขายังมีไมค์ลอยแถมมาให้ในชุดอีกด้วยนะครับผมซึ่งตัว Groovy นะครับก็จะได้ไป หนึ่ง ตัวนะครับแล้วก็ส่วนตัว Cheery ก็จะได้ไป สอง ตัวด้วยกันนะฮะโดยไมค์ลอยเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างเสถียรนะฮะแล้วก็สามารถเดินออกจากระยะลำโพงไปได้ค่อนข้างไกลทีเดียวนะฮะสามารถชาร์จแบตตัวไมโครโฟนได้ผ่าน ยู เอส บี ซี ที่ตัวไมค์นะฮะก็แบตหมดก็เสียบชาร์จได้เลย แล้วที่สำคัญนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือลำโพงทั้งสองรุ่นนี้เขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า True Wireless Stereo หรือว่า ที ดับเบิลยู เอส นะฮะซึ่งตัวลำโพงเนี่ยนะครับสามารถจับคู่ในรุ่นเดียวกันได้นะถ้าเรามี Groovy สองตัวหรือว่า Cheery สองตัวนะฮะก็เพียงเรากดปุ่ม bluetooth ค้างไว้พร้อมกันนะครับผมเราก็จะสามารถลิงก์ลำโพงให้มันดังแบบสเตอริโอแยกสัญญาณซ้ายขวากันได้แบบอิสระโดยไม่ต้องเสียบสายใดๆเลยนะฮะก็สามารถทำได้แบบง่ายดายทีเดียวนะฮะใครอยากเพิ่มมิติในการฟังบรรยากาศปาร์ตี้นะผมก็สามารถจัดแบบ สอง ตัวกันไปได้นะฮะแล้วก็ไอฟีเจอร์ที่ผมพูดไปทั้งหมดบนหน้าปัดลำโพงนะครับผมตัว Groovy กับตัว Cheery นะครับคือเขามีมาให้เหมือนกันเลยนะฮะแต่ความแตกต่างของเขานะก็จะมีอยู่ก็คือในเรื่องของดอกลำโพงด้านหน้านะครับผมอันนี้ก็จะมีมาให้ก็คือเป็น หนึ่ง ชุด mono นี่ก็คือ สอง ชุดสเตอริโอนะฮะโดยขนาดลำโพงก็จะเท่ากันเลยนะฮะวูฟเฟอร์อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า นิ้วนะฮะแล้วก็ tweeter อยู่ที่ สอง นิ้วนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็จะมีเรื่องของกำลังขับนะฮะตัว Groovy มีมาให้ สี่สิบ วัตต์ ส่วน Cheery นะฮะก็จะมีมาให้ ห้าสิบ วัตต์นะผมก็เสียงก็จะกระหึ่มขึ้นนะฮะส่วนเรื่องการตอบสนองความถี่นะฮะทั้งสองตัวนี้นะสามารถทำได้ตั้งแต่ สี่สิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะผมก็คือ frequency response ก็จะเท่ากันนะฮะแต่ว่าตัวนี้กำลังขับจะเยอะกว่านะผมก็จะให้เสียงที่ค่อนข้างทรงพลังกว่านะฮะแล้วนอกจากที่กล่าวไปทั้งหมดนะผมก็คือจะมีในส่วนของ port ระบายเสียงเบสด้านหลังลำโพงนะฮะก็คือจะช่วยเสริมประสิทธิภาพเสียงเบสให้ลึกยิ่งขึ้นนะผมขับจนถึง สี่สิบ เฮิรตซ์เลยเขาก็จะมี port มาให้ที่ด้านหลังลำโพงนะผมตัวละช่องนั่นเองนะฮะก็โดยตัว port นะก็จะอยู่ด้านล่างแผงหลังของลำโพงนะที่เป็นพวกเสียบ input ต่างๆนะผมก็สามารถขับระบายเสียงเบสออกมาได้เป็นอย่างดีนะฮะและส่วนน้ำหนักของตัวลำโพงนี่นะครับที่ผมบอกว่ามันยกเคลื่อนย้ายง่ายๆนะครับจริงๆตัวนี้ก็คือหนักประมาณ สามจุดแปด กิโลกรัมส่วนตัวนี้ก็หนักประมาณ ห้าจุดหนึ่งห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะผมก็ สามารถเคลื่อนย้ายได้แบบสบายๆนะผมสำหรับใครที่ชอบพกลำโพงไปปาร์ตี้นอกบ้านนะผมหรือว่าเคลื่อนย้ายไปตามห้องต่างๆผมก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนนะฮะแล้วในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่นะครับลำโพงทั้งสองตัวนี้ก็จะให้แบตมาสเปคเดียวกันเลยนะฮะก็จะเป็น สี่จุดเจ็ด โวลต์ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะผมก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างนานประมาณนึงเลยนะฮะและนอกจากที่บอกไปข้างต้นว่าแถมไมค์มาให้ในเซตนะฮะก็ยังจะมีสาย ยู เอส บี A to C สำหรับชาร์จแบตมาให้แล้วก็มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ในกล่องแล้วก็มีรีโมทคอนโทรลมาให้อีกด้วยนะครับเราสามารถควบคุมทุกอย่างที่อยู่บนตัวลำโพงได้โดยเรียกว่าเราไม่ต้องอยู่ใกล้ลำโพงตลอดเวลาเราก็สามารถจิ้มรีโมทแล้วก็กดควบคุมกันได้แบบสะดวกสบายนะฮะซึ่งรีโมทนี้นะก็จะใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะผมก็ใส่เข้าไปที่รีโมทด้วยตัวนี้อาจจะไม่ได้แถมถ่านมาให้แต่ว่าเราก็สามารถซื้อมาใส่ได้นะครับต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปฟัง sound test ของลำโพงทั้งสองตัวนี้กันนะครับว่าจะเจ๋งแจ๋วขนาดไหนคุ้มค่าสำหรับการรอคอยหรือเปล่าครับไปกันเลย
Gostava de música americana, ia pro baile dançar todo fim de semana. Manuel foi pro céu. Manuel foi pro céu. Ia pro trabalho, cansado, às seis da manhã. Ouvia no seu rádio calcinhas e sutiã. Oh, oh, oh. No rádio era um toque, o trem tava lotado. Pensou no seu salário, ficou desanimado. Se eu fosse americano, minha vida não seria assim. Manuel.
I'm not good at goodbyes. Act like I am, but I lie. So let's pretend we got forever. Like it's not the end, like it's perfect weather. Dancing with tears in my eyes. You're my favorite kind of night. Destiny calls. I know I gotta get on that flight, but I don't wanna. I don't wanna.
No, I don't wanna get on that flight. No, not tonight.
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเสียงที่ได้ฟังไปของ Blaupunkt Groovy และ Blaupunkt Cheery นะฮะเรียกว่าเป็นลำโพงปาร์ตี้ที่จัดจ้านมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าเราจะเอาไปเปิดฟังเพลง อี ดี เอ็ม Pop Dance นะฮะหรือว่าจะเป็นสามช่าโจ๊ะโจ๊ะมันๆนะผมก็สามารถเอาไปใช้ Enjoy ในปาร์ตี้ของทุกคนได้เลยทีเดียวนะฮะสำหรับลำโพงสองรุ่นนี้นะฮะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของเสียงที่พุ่งชัดแล้วก็มีเบสที่ค่อนข้างอิ่มแน่นนะฮะแล้วก็ให้บรรยากาศปาร์ตี้นะฮะมีความมีสีสันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะด้วยไฟ อาร์ จี บี Light ข้างหน้าลำโพงนะผมก็สามารถเอาไปเปิดสร้างสีสันกันได้นะฮะแล้วก็จะมีอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับคือจากที่ทดสอบมาก็คือลำโพงทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะให้ประสิทธิภาพเสียงเบสได้ดีกว่านะผมเมื่อเราเอาไปวางบนพื้นนะครับผมถ้าวางบนโต๊ะอาจจะไม่สู้วางบนพื้นนะฮะก็สำหรับใครที่เอาไปใช้งานปาร์ตี้ก็แนะนำลองวางบนพื้นกันดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าลำโพงทั้งสองรุ่นนี้เหมาะกับใครกันบ้างนะครับสำหรับ Groovy นะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นลำโพงปาร์ตี้รุ่นเริ่มต้นนะครับผมตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังเพิ่งลองเริ่มเล่นลำโพงปาร์ตี้นะฮะแล้วตัวนี้ก็ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็เถอะแต่ว่ามีประสิทธิภาพมีฟีเจอร์ภายในอัดแน่นค่อนข้างเยอะพอตัวเลยทีเดียวนะฮะใครที่ใช้ในห้องขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะผมก็ผมขอแนะนำตัวนี้เลยนะฮะส่วนใครที่ใช้ในพื้นที่กว้างขึ้นมาหน่อยนะครับผมแล้วก็ใครที่สังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนหลายคนนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะฮะแถมไมค์สองตัวแล้วก็ด้วยกำลังขับที่เยอะขึ้นนะก็ทำให้ตัวนี้เสียงในการขับลำโพงออกมาได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากเราจะใช้ปาร์ตี้ได้แล้วนะครับยังเอาไปใช้งานได้อีกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเอาไปเปิดหมวกนะฮะก็สามารถเสียบแจ็คกีตาร์เสียบไมค์สายเพิ่มได้ใช้งานไมค์ลอยกันได้อีกด้วยนะครับผมตัวนี้ก็มีมาให้หนึ่งตัวส่วนตัวนี้ก็มีมาให้สองตัวนะฮะนอกจากเปิดหมวกนะฮะก็ยังจะมีงานพูดงาน พี อาร์ ต่างๆนะผมสามารถใช้งานได้ทั้งเอาไปออกบูธนะหรือว่าจะใช้ในโรงเรียนนะฮะผมหรือว่าในงานวัดต่างๆสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมนะครับผมก็ถือว่าเป็นสองลำโพงที่ให้ฟีเจอร์มาครบคุ้มมากๆเลยนะครับฟีเจอร์การปรับเสียงก็เยอะนะผมช่องเชื่อมต่อก็เต็มไปหมดเลยนะครับผมใครชอบลำโพงอัดแน่นฟีเจอร์แบบนี้นะผมก็ห้ามพลาดเลยกับ Blaupunkt Groovy และ Cheery นะฮะสำหรับราคาค่าตัวของ Blaupunkt Groovy นะฮะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Blaupunkt Cheery ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะเรียกว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยนะฮะสำหรับลำโพงปาร์ตี้น้องใหม่สายพันธุ์ใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะฮะฟีเจอร์อัดแน่น ครบคุ้มอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากจะมาทดสอบลำโพงตัวเป็นๆนะผมตัวจริงเสียงจริงก็มาเจอกันได้ที่ร้านมั่นคง gadget สาขาสยามพารากอนนะฮะร้านเฮียบายมั่นคงนั่นเองก็มาลอง test ฟังเสียงร้องเพลงกันได้นะฮะแล้วก็นอกจากหน้าร้านแล้วก็เราก็จะมีช่องทาง online นะผมก็เข้ามาช็อปกันได้ที่เว็บไซต์munkong gadget ดอท คอม นะฮะแล้วก็มีช่องทางอื่นอีกหลายแพลตฟอร์มนะฮะเข้าไปเลือกช็อปกันได้ที่ด้านล่าง description นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะดูรีวิวลำโพงรุ่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวถ้าถ้าเรามี demo เข้ามาเดี๋ยวเราจะทำ review ให้ดูกันอย่างแน่นอนนะฮะก็ครั้งหน้าจะเป็นลำโพงตัวไหนก็เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ